การไหว้เป็นมารยาทของสังคมไทยเราที่มีการสืบทอดกันมาช้านาน การไหว้เป็นการแสดงความเคารพ มีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นการแสดงออกถึงความหมายเพื่อเป็นการทักทาย การขอบคุณ การขอโทษ หรือการกล่าวลา ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ได้แก่การไหว้พระรัตนตรัย รวมทั้งปูชนียวัตถุและปูชนียสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบเบญจางคประดิษฐ์ได้ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ย่าตายาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพอย่างสูง ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ได้แก่การไหว้ผู้อาวุโส ผู้ที่มีฐานะทัดเทียมกัน และบุคคลทั่วไป